สวัสดีเพื่อนๆชาวเบื้องหลังครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ ทีมงาน Purenessly ครับ วันนี้ก็กำลังทำการติดตั้งระบบฮะ กับคุณโฮมครับ แล้วก็ คุณเจมส์ครับ แล้วก็น้องต๋องครับแหม ตาฉ่ำนะครับ แต่ว่าไม่ได้โดน ง่วงง่วงง่วง นี่ก็กำลังทำการประกอบสำรองไฟแล้วก็ Stage Box DL 251ครับ กับ M32C ซึ่งในอนาคตอาจจะเป็น Heritage หรือเปล่า เอ้ย เดี๋ยวเราก็ไปดู บรรยากาศการทำงานพวกเขาสักนิดนึงฮะ
ผมดันในแผงนี้มาชนกับนี่นะ ท่านี้นะ
ได้เลย เว้นบนไว้หน่อยดีกว่าก็ได้มั้ง
บนนะ
เออ อย่างนั้นนะเออ